กฎแห่งกรรม ตอน คติความตายคือนิยายชีวิต เรื่องคนตายไปแล้วจะไปเกิดหรือไม่นั้น มีความเข้าใจกันไปหลายกระแส บางก็เข้าใจว่าร่างกายของคนเรานี้ ประกอบขึ้นด้วยรูปหรือวัตถุ เมื่อคนตายร่างกายก็ฝังจมดินไป ไม่สามารถจะไปเกิดอีกได้ ในบรรดาผู้ที่เข้าใจว่าตายแล้วจะต้องไปเกิดอีก ก็มีความเข้าใจแตกแยกออกไปมาก เช่น ผู้ตายจะต้องไปอยู่ในสวรรค์หรือนรก ก็แล้วแต่ผลของการกระทำของตน และสวรรค์หรือนรกนั้นได้มีผู้สร้างขึ้นสำหรับลงโทษ หรือให้รางวัลตลอดนิรันดร โดยไม่กลับมาเป็นมนุษย์อีก บางท่านเข้าใจว่าคนที่ตายจะต้องไปเกิดเป็นคนเท่านั้น ไปเกิดเป็นสัตว์ไม่ได้ แต่บางท่านว่าไปเกิดเป็นคนหรือสัตว์ก็ได้ บางคนว่าจิตหรือวิญญาณ หรือเจตภูมินี้เป็นอมตะ เมื่อร่างกายของคนแตกดับไปแล้ว วิญญาณก็จะออกจากร่างล่องลอยไปหาที่เกิดใหม่ บางคนที่ศึกษาวิชาการทางโลกทางวิทยาศาสตร์มามากๆ ก็เข้าใจว่า ถ้าบุคคลใดมีลูกเต้าสืบออกไปเรื่อยๆ ก็จะไปเกิดได้อีก คือสืบต่อไปเรื่อยๆ ตามหลักของชีววิทยา เพราะลูกทุกๆคนนั้นก็สืบต่อมาจากเซลล์ของพ่อแม่นั่นเอง เมื่อสืบต่อไปหลายๆชั่ว แล้วชีวิตเดิมก็จะปรากฏขึ้นมาอีก แต่บางคนกลับมีความเห็นว่า ร่างกายนั้นประกอบไปด้วยรูปหรือวัตถุ ความรู้สึกนึกคิดนั้นเป็นหน้าที่ของมันสมอง ซึ่งได้วิวัฒนาการทีละน้อยทีละน้อย มาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ จนมีอำนาจการนึกคิดและรู้สึกได้ แต่เมื่อตายแล้วก็เป็นอันหมดเรื่องกัน ไม่สามารถจะไปเกิดได้อีกเลย เรื่องนี้เป็นเรื่องมากคนก็มากความคิดเห็น แม้เจ้าของลัทธิศาสนาใหญ่ๆหลายท่านก็มีความคิดเห็นไม่ตรงกัน เพราะเรื่องคนเกิดหรือคนตาย เราเห็นได้ง่ายๆ แต่เรื่องตายแล้วไปเกิดได้หรือไม่เป็นเรื่องลึกลับ เป็นปัญหาโลกแตกมาจนบัดนี้ สำหรับคำสอนของพระพุทธศาสนานั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนว่า คนตายแล้วไปเกิดอีกได้ และจะไปเกิดเป็นมนุษย์หรือสัตว์อีกก็ได้ แต่อย่างไรก็ดี พระองค์มิได้สอนไว้เฉยๆ หรือลอยๆว่า คนตายแล้วไปเกิดได้เท่านั้น หากแต่ให้รายละเอียดเป็นเรื่องไว้ เป็นขั้นเป็นตอนอย่างน่าพิสดาร ถึงวิธีที่จะไปเกิดได้อย่างไร มีอะไรบ้าง ไปอย่างไร เกิดอย่างไร พระองค์สอนไว้ยากง่ายเป็นชั้นๆ แล้วแต่วุฒิของบุคคล ผู้ใดสนใจศึกษา มีพื้นฐานดี ก็สามารถเข้าใจได้ละเอียดขึ้น แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนว่า คนตายไปแล้วเกิดได้ก็ดี แต่ความคิดเห็นของศาสนาอีกหลายศาสนานั้น ก็ตรงกันในหลักใหญ่ๆของพระพุทธศาสนาว่า เกิดอีกเท่านั้น เช่น ศาสนาพราหมณ์ถือว่า คนตายแล้วจิตหรือวิญญาณก็ล่องลอยออกจากร่างไปปฏิสนธิใหม่ เหตุนี้ จิตหรือวิญญาณก็เป็นอมตะ ไม่มีวันตาย เมื่อจากคนนี้ก็ไปสู่คนนั้น เมื่อจากคนนั้นก็ไปสู่คนอื่นๆต่อไปตามลำดับ เหมือนคนอาศัยอยู่ในบ้าน เมื่อบ้านพังลงแล้ว จะอาศัยอยู่ไม่ได้ ก็ต้องเดินทางไปหาบ้านอยู่ใหม่ต่อไป แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนไว้ตรงกันข้าม พระองค์สอนว่าจิตหรือวิญญาณนั้นมิได้เป็นอมตะ ไม่มีวันตาย หากแต่เกิดดับสืบต่อไปไม่ขาดสาย และจิตใจก็ล่องลอยไปหาที่เกิดใหม่ไม่ได้เลย จะเทียบคนย้ายจากบ้านที่จะพังหาได้ไม่ ยิ่งกว่านั้น ความเข้าใจที่ว่า การที่ไปเกิดได้ก็ไปแต่จิตหรือวิญญาณเท่านั้น ก็เป็นความเข้าใจผิด เพราะยังมีรูปอีกชนิดหนึ่ง เรียกว่า กรรมัชรูป คือรูปอันเกิดแต่กรรมก็ร่วมในการปฏิสนธิด้วย สำหรับในข้อนี้เป็นอีกข้อหนึ่ง ที่ท่านจะได้เห็นความพิสดารน่าอัศจรรย์ในพระพุทธศาสนา เพราะไม่ว่าใคร หรือศาสดาองค์ใด ที่ว่าตายแล้วไปเกิดได้ ก็จะต้องไปแต่จิตหรือวิญญาณเท่านั้น ทั้งนี้ทั้งนั้นมิได้แสดงการตาย การเกิดให้ชัดแจ้งอย่างไร แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนว่า นอกจากจิตไม่ใช่ล่องลอยไปแล้ว รูปบางชนิดก็ไปเกิดได้ ส่วนจะไปได้อย่างไร รูปอะไรบ้าง มีเหตุผลหลักฐานข้อเท็จจริงอย่างไรนั้น ขอได้โปรดอ่านต่อไป การที่เข้าใจว่าคนตายแล้วไปเกิดได้นั้น จะต้องมีความเข้าใจในเรื่องจิต เรื่องรูป เรื่องกรรม และความตายว่า เหตุใดจึงตาย ความตายมีกี่อย่าง ขณะใกล้ตายมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มีความรู้สึกอย่างไร และจิตใจทำงานกันอย่างไร ให้เข้าใจดีเสียก่อน ดังนั้นท่านก็จะเห็นได้ว่า เรื่องตายเรื่องเกิดนี้ จะกล่าวกันง่ายๆ และให้เข้าใจดีด้วยนั้น ย่อมเป็นไปไม่ได้เลย ก่อนอื่น อาตมาขอย้อนไปถึงเรื่องจิตอีกครั้งหนึ่ง ตามที่ได้กล่าวมาแล้วเป็นตอนๆว่า จิตนั้นเป็นธรรมชาติ ที่รู้อารมณ์นึกคิด จดจำ จิตนั้นเป็นธรรมชาติที่มีความเกิด ดับ สืบต่อกันเสมอเป็นนิจ มิได้หยุดนิ่ง และจิตนั้นเป็นนามธรรมที่ไม่สามารถมองเห็นหรือจับต้องได้ แต่ก็มีอำนาจในการสั่งสมสันดาน หรือสามารถเก็บเอาอารมณ์ต่างๆไว้ในจิต แล้วก็แสดงออกซึ่งอารมณ์นั้นได้ เมื่อแยกการทำงานของจิตออกจะได้เป็นสองชนิดคือ หนึ่ง การงานที่จิตกระทำ ได้แก่ การที่จิตขึ้นวิถีรับอารมณ์ต่างๆ จากทางทวารหรือประตูทั้งหก คือ รับอารมณ์จากทางตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ เช่น เห็น ได้ยิน คิด เป็นต้น สอง จิตเป็นภวังค์ ได้แก่ จิตมิได้ขึ้นเป็นวิถีรับอารมณ์ต่างๆ จากทางทวารหรือประตูทั้งหก จากทางตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจเลย แต่จิตก็ทำงานอยู่ตลอดเวลา คือ เกิด ดับ และมีอารมณ์ติดมาตั้งแต่ปฏิสนธิ การที่อาตมาแยกการงานของจิตออกเป็นสองชนิดเช่นนี้ เพื่อจะแสดงให้เห็นว่า ในขณะที่รับอารมณ์ตามทวารทั้งหกนั้น จิตก็ทำงาน และจิตที่เป็นภวังค์มิได้ขึ้นเป็นวิถีรับอารมณ์ จิตก็ทำงานเหมือนกัน ข้อที่หนึ่ง การขึ้นวิถีรับอารมณ์ของจิตนั้น จิตจะรับอารมณ์ หรือเกิดอารมณ์ขึ้นได้ ก็จะต้องอาศัย มีผัสสะ คือการตกกระทบ แล้วถ้าไม่มีผัสสะจิต ก็ไม่สามารถรับอารมณ์ได้ เช่น เสียงมิได้กระทบหู แล้วก็จะไม่ได้ยิน รูปมิได้กระทบตา ก็จะไม่เห็น และอารมณ์ หรือเรื่องที่จะเป็นตัวยืนให้คิด ไม่กระทบกับจิต แล้วก็จะนึกคิดไม่ได้เลย ข้อสอง ภวังคจิต คำว่าภวังค์หรือจิตตกภวังค์นี้ มีพูดกันอยู่เสมอโดยทั่วไป แต่ความเข้าใจของคนเป็นส่วนมากนั้น เข้าใจว่าภวังค์หมายถึงจิตมีความสงบ คือนั่งอยู่เฉยๆ หรือนั่งใจลอย แต่ตามหลักของปรมัตถธรรมนั้นตรงกันข้าม คำว่าภวังค์หมายถึง องค์แห่งภพ หมายถึงจิตตั้งแต่ปฏิสนธิจนถึงจุติคือตาย ขณะใดที่จิตไม่ได้ยกขึ้นสู่อารมณ์ ทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ แล้วขณะนั้นจิตก็เป็นภวังค์ ภวังคจิตที่เห็นได้ง่ายๆก็คือ คนกำลังหลับสนิท ขณะหลับสนิทจะไม่รู้สึกตัวเลย ขณะใดจิตมีความรู้สึกขึ้นในอารมณ์จากทวารทั้งหกแล้ว ขณะนั้นจิตก็พ้นไปจากภวังค์ ความจริง ขณะที่เราเห็นหรือได้ยินหรือคิดนั้น จิตขึ้นเป็นวิถีรับอารมณ์แล้ว ก็มีภวังคจิตขั้น สลับอยู่ตลอดไป ทั้งนี้เป็นไปโดยรวดเร็วมาก ดังนั้นเราจึงไม่รู้สึก การที่อาตมาแสดงจิตที่ขึ้นวิถีรับอารมณ์ และภวังคจิตนั้น ก็เพื่อจะนำท่านเข้าไปสู่เรื่องของความตายว่า คนที่กำลังจะตาย จิตกำลังทำงานอะไรอยู่ เปรียบเหมือนเทปบันทึกเสียงนั้นเอง ได้แก่บุญกุศลของคนเราที่ได้กระทำไว้ อาตมาจะบรรยายเรื่องความตายของคุณนายผ่องศรี ซึ่งถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยสิบหก คุณนายผ่องศรีเป็นภรรยาท่านนายอำเภอพิริยะ ขณะดำรงตำแหน่งเป็นนายอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีนั้น สามีภรรยาคู่นี้ประกอบแต่บุญกุศล ประชาชนตลอดจนกระทั่งพระเถรเณรชี รักนับถือท่านมาก เฉพาะในระหว่างครอบครัวรู้สึกมีความสุขมาก เนื่องจากปฏิบัติดีต่อกันเป็นเพื่อนสุขเพื่อนทุกข์กันมาตลอด ทั้งสองคนนี้ งานไหนงานนั้น วัดไหนวัดนั้น ไปช่วยทุกวัด ทุกงานไม่เลือกหน้า เฉพาะคุณนายเป็นแม่ครัวตามงานวัดได้เลย ไม่มีถือว่าคุณนายแล้วจะไม่ทำอะไร ทำเอาเป็นเอาตาย ช่วยอย่างจริงจังจนเป็นลม อาตมาเห็นหลายงาน เคยไปร่วมบำเพ็ญกุศลวัดอัมพวันแทบทุกครั้ง แทบทุกงาน ฤดูเข้าพรรษาก็เชิญชวนประชาชนหล่อเทียนพรรษา ไปถวายตามวัดวาอารามต่างๆทุกปีเป็นประจำ และก่อนที่คุณนายผ่องศรีจะเข้าวัดอัมพวัน ก็เป็นโรคเนื้องอกในมดลูก ซึ่งหมอบอกว่าอาจจะเป็นโรคมะเร็ง จะต้องได้รับการผ่าตัด อายุจะไม่ยืนต่อไปนั้น อาตมาก็ให้ยาขนาดหนึ่งคือ น้ำมันมน ให้คุณนายผ่องศรีไปทานก่อน หลังจากนั้นไม่นาน คุณนายผ่องศรีก็ได้ไปให้หมอฉายเอ็กซเรย์อีกครั้งหนึ่ง คราวนี้หมอบอกไม่ต้องผ่าตัดแล้ว เพราะก้อนเนื้อร้ายหายวับไปกับตา คุณนายก็มีอายุยืนต่อมาตามลำดับ มาถึงวัดก็ช่วยหุงน้ำมัน ช่วยโขลกยาใส่น้ำมัน และชวนประชาชนมากระทุ้งรากโบสถ์ โบสถ์นั้นสร้างปีหลังที่ผ่านมาในกลางปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ก็เริ่มทำการกระทุ้งรากโบสถ์ถึงปี สองพันห้าร้อยสิบสอง หนึ่งปีสิบหกวัน และสร้างมาก็หยุดบ้างถึงหนึ่งปีหกเดือน โบสถ์ก็ได้สำเร็จตามเป้าหมาย อุโบสถของวัดอัมพวันในสมัยพลตำรวจตรีสามารถเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พันตำรวจเอกประจันเป็นผู้กำกับตำรวจลพบุรี พร้อมด้วยพันเอกพิเศษสวัสดิ์เสนาธิการจังหวัดทหารบกลพบุรีได้มาช่วยตลอด ตามรายการที่จารึกไว้ในอุโบสถนี้ คุณนายก็หายจากโรคมะเร็ง ด้วยน้ำมันมนต์ขลังของวัดอัมพวัน หายแล้วก็ยังช่วยงานต่อไป จนโบสถ์เสร็จเรียบร้อย ท่านนายอำเภอพิริยะและคุณนายก็ย้ายจากอำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี ไปดำรงตำแหน่งนายอำเภอเมือง จังหวัดชัยนาทสืบไป อาตมาเคยให้พรคุณนายมาแล้วหลายครั้ง ขอให้คุณนายอายุยืนถึงหนึ่งร้อยปี ในเวลาต่อมา คุณนายได้มาขอคืนพร เพราะได้ไปเห็นชาวบ้านชาวเมือง ภรรยาเป็นอัมพาต สามีต้องมาเช็ดก้น ซักผ้าซักผ่อนให้ ลูกเต้าต้องลำบากลำบนถึงสองสามปี ดิฉันขอคืนพร ถ้าดิฉันจะตายขอให้ตายทันที ขอให้บุญกุศลส่งผลดิฉันสืบไป คุณนายก็ขอรับพรใหม่ ดิฉันไม่เอาพรเก่า ขอให้ท่านให้พรใหม่ ตรวจน้ำทีไร ขออธิษฐานให้ตายอย่างง่ายๆ อย่าตายยากอย่างที่เขาตายกันเลย อย่าให้ลูกให้ผัวเขาต้องลำบากซักผ้าซักผ่อนเราเลยค่ะ ดิฉันอธิษฐานอย่างนี้ตลอดเวลา ขอให้ท่านประสาทพรให้ไปอย่างสบายก็แล้วกัน คุณนายก็เคยซื้อผ้าขาวเนื้อดีๆ ถวายแม่ชีวัดอัมพวัน ตลอดรายการทำบุญตักบาตรเป็นประจำ ต้นเดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยสิบหก ท่านนายอำเภอและคุณนายผ่องศรีได้ไปวัดอัมพวัน ขอนิมนต์อาตมาไปในงานวันเกิดของนายอำเภอพิริยะ วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบหก เมื่อปีที่แล้วท่านไม่ได้ไปงานของดิฉัน คราวนี้ท่านต้องไปงานของดิฉันให้ได้ ต้องไปให้ได้นะคะ คุณนายผ่องศรีถามต่อว่า ปีนี้เป็นอย่างไรไม่ทราบเจ้าค่ะ รู้สึกไม่สบายใจตลอดทั้งปี เป็นเพราะอะไรเจ้าคะ จะเป็นเรื่องที่หรือเรื่องปลูกบ้านไม่ดีอย่างไร อาตมามาสอบดูแล้ว ก็จะเป็นด้วย นิมิตแห่งการจากโลกของคุณนาย ความตายจะมาถึงก็เป็นไปได้ตามหลักธรรม แต่ไม่ได้ตอบคุณนายว่าอะไร คิดว่าคุณนายต้องตายปีนี้แน่ จึงเพียงแต่แนะนำให้ตั้งใจสวดมนต์ภาวนา ทำบุญตักบาตรดีแล้ว ไม่เป็นไรนะคุณนาย ต่อไปก็จะสบายดี ในวันเดียวกันนั้น ท่านทั้งสอง ก็ขอยาต้มบำรุงประสาท บำรุงหัวใจสามหม้อ ซึ่งอาตมามียาต้มบำรุงประสาท ได้ตำรามาจากกรมหลวงชุมพร เพื่อจะนำไปให้แก่นายทวี อาตมาก็จัดให้เรียบร้อย หลังจากนั้น วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้า ร้อยสิบหก อาตมากลับจากกิจนิมนต์ถึงวัดเวลา ยี่สิบนาฬิกา สรงน้ำแล้วก็ทำกิจ เสร็จแล้วก็เข้าจำวัด ไม่ค่อยหลับตื่นลงมาข้างล่าง ขณะนั้นเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเจ็ดนาที ก็เห็นคุณนายขับรถเข้ามา คุณนายมาคนเดียว คุณนายผ่องศรี นุ่งขาวห่มขาว ผ้าขาวสะอาดวาววับ ใส่เสื้อแขนพองยาว คอเสื้อคล้ายคอปกเสื้อของทหารเรือ ผ้านุ่งทับจีบทับหน้า มีกระเป๋าถือมาหนึ่งลูก และคลานมาคุกเข่า ถือพานดอกไม้เข้ามากราบนมัสการ แบบเบญจางคประดิษฐ์ แล้วประเคนพาน อาตมาถามว่า นายอำเภอไม่มาหรือ คุณนายเคยมาคู่กัน วันนี้ทำไมมาคนเดียว คุณนายตอบว่า ไม่ได้มาค่ะ ดิฉันมาคนเดียว อาตมาถามต่อไปว่า คุณนายจะบวชชีทำไมไม่โกนผมเล่า คุณนายตอบว่า ไม่สำคัญที่ทรงผมเจ้าค่ะ สำคัญที่ใจปฏิบัติเจ้าค่ะ คุณนายผ่องศรีพูดว่า ดิฉันมานี่มีเหตุผลสองประการ หนึ่ง ที่ดิฉันกับคุณมานิมนต์ท่านไว้เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก สวดมนต์ฉันเพล สวดธรรมจักรในวันเกิดนายอำเภอ ดิฉันไม่อยู่แล้วนะเจ้าคะ ขอกราบนมัสการลาไปบำเพ็ญกุศลแล้ว อ้าว คุณนายจะไปไหนเล่า ดิฉันจะไปบำเพ็ญกุศลเจ้าค่ะ ดิฉันหมดทุกข์แล้วค่ะ ท่านจะต้องถามคุณดูก่อนว่าจะทำบุญหรือเปล่า ดิฉันแม่ครัวไม่อยู่แล้ว ขอท่านจงไปถามก่อนนะเจ้าคะ เดี๋ยวท่านก็จะไปเสียเวลา ดิฉันเป็นผู้นิมนต์ท่าน ดิฉันต้องมาเรียนให้ท่านทราบ เพราะเป็นห่วงเรื่องนิมนต์นี้ค่ะ และสอง เรียนให้ท่านทราบอีก คือเรื่องยา ดิฉันเป็นห่วงยาที่ไปให้คุณทวีกับภรรยา เขารับยาถูกดีเจ้าค่ะ และหายแล้วเจ้าค่ะ ดิฉันเลิกรับแล้วเจ้าค่ะ ดิฉันไม่ต้องรับแล้วเจ้าค่ะ ดิฉันหายหมดแล้วเจ้าค่ะ ขอกราบลาเจ้าค่ะ และเล่าเหตุการณ์ให้อาตมาฟังอีกสองเรื่อง หลังจากเล่าแล้วก็รีบกราบลาด่วน ดิฉันต้องรีบไปให้ทันเวลานะเจ้าคะ เพื่อจะไปบำเพ็ญกุศล และจะไปหาลูกชายตามสัญญา ลูกชายเป็นนายอำเภออยู่ที่อำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูน แล้วกราบนมัสการลาอย่างเศร้าๆ พระประหลัดประสิทธิ์อยู่ด้านหลังก็ได้ยินคำสนทนานี้ด้วย คุณนายกราบแล้วยกเข่าตั้งลุกขึ้นยืนและออกไปขึ้นรถเสียงรถดังขึ้น อาตมาลุกขึ้นไปมองดู รถไม่อยู่แล้วอาตมาตกใจ ออกไปส่งคุณนายแล้ว กลับมาบันทึกหลักฐาน ไม่เคยมีอย่างนี้เลยพานดอกไม้ก็หายไปด้วยจึงได้หยิบสมุดบันทึกมาบันทึกเข้าไว้ ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปในโอกาสหน้าในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสิบหก เวลาสองโมงเช้าก็หยิบสมุดบันทึกอ่านให้ทายกทายิกาวัดอัมพวันฟัง เรื่องที่ผ่านมาแล้วนั้น พอดีขณะนั้นได้รับจดหมายหนึ่งฉบับ ลงวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยสิบหก มีใจความว่าคุณนายผ่องศรีได้ถึงแก่กรรมเสียแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยสิบหก เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา ณ โรงพยาบาลชัยนาท โดยคุณสมพร ร้านมณีพันธ์จังหวัดลพบุรี เป็นผู้จดหมายส่งข่าว อาตมาขอขอบพระคุณคุณสมพรมาก ที่กรุณาส่งข่าว ขณะนี้มีญาติโยมอยู่หลายๆคน ทุกคนเศร้าสลดใจ ก็พากันนึกถึงแต่ท่านนายอำเภอพิริยะเท่านั้น ว่าจะว้าเหวมากทีเดียว คนตายเขาก็ไปมีความสุขแล้ว คนอยู่ก็ต้องลำบากกันต่อไป นี่แหละท่านทั้งหลาย จิตเท่านั้นที่รวบรวมทุนบุญกุศลไว้ ใครทำใครได้ เหมือนเทปบันทึกเสียง และเปรียบเสมือนกระแสไฟฟ้า คือจิตไวมากเหมือนเรากำลังคิดถึงเรื่องอะไร จะไปไหน จิตไวถึงก่อนเสมอ ขณะจิตจะดับถ้าไปคิดถึงทุกข์ เดือดร้อนใจ เป็นห่วงเป็นใยแล้ว จิตก็ไปสู่อบายได้ ถ้าคิดถึงบุญกุศลที่ได้สร้างสมเข้าไว้ สวรรค์เป็นที่ได้แน่นอน ขณะที่คุณนายจะจากโลกไป กำลังทำครัว และเตรียมของไว้ไปใส่บาตรตอนเช้า จิตก็เป็นบุญจิตเป็นกุศล อันนี้สวรรค์เป็นที่ได้แน่นอน นิสัยของคุณนายมีอยู่ว่าทำอะไรก็อยากจะให้เรียบร้อย ไม่ให้ตกค้าง พาเป็นห่วงเป็นใย และจากไปแล้วจิตจดจ่อว่า มีอะไรเรียบร้อยหรือไม่ จะใส่บาตรตอนเช้าพร้อมแล้วหรือยัง ขณะนั้นคงติดอยู่ในใจ จึงรีบจัดการให้เรียบร้อยก่อน แล้วจึงรีบเดินทางต่อไป อุตส่าห์ไปบอกอาตมาในเวลาเดียวกัน ถึงเรื่องการนิมนต์ และมีสองเรื่องที่เล่าให้ฟัง อย่างบันทึกไว้ จะเปิดเผยต่อไปในวันหน้า เพราะบอกเรื่องความลับวันนั้นยังมาไม่ถึง ท่านนายอำเภอได้ตั้งศพคุณนายไว้ที่วัดศรีวิชัยวัฒนาราม ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดชัยนาทนั่นเอง เขาสวดได้สองคืนแล้ว อาตมาจึงไปงานศพ เอารถสองแถวไป ไปถึงก็ให้พวกเราที่ติดตามไปกราบศพ สวดพระอภิธรรมจบเดียว เขาเคยสวดคืนละเก้าถึงสิบจบ เพราะเป็นนายอำเภอ มีเจ้าภาพเยอะ อาตมาก็เอาบันทึกให้นายอำเภออ่าน อ่านไปอ่านมาร้องไห้เลย ทุกคนเงียบ ไม่ต้องสวดพระอภิธรรม ล้อมกันมาฟังหมด อาตมาก็เทศเรื่องนี้ เขาอัดเทปไว้ แล้วเอามาพิมพ์แจกงานศพ คุณนายเคยไปเยี่ยมลูกชายที่เมืองเหนือจังหวัดลำพูน เห็นเขาเผาศพมีปราสาท บอกกับลูกชายว่า นี่ ลูกรับปากแม่ได้ไหม รับอะไรคุณแม่ ถ้าแม่ตายเอาอย่างนี้แหละ และทีนี้คุณนายจากเราไปไปหาลูกชายบอก ลูกเอ๋ย อย่าลืมตามสัญญา รุ่งเช้าลูกก็ได้รับโทรเลข กลับมาทำงานศพ บอกกับคุณพ่อว่า คุณพ่อครับ ผมต้องทำตามที่ให้สัญญาคุณแม่ เลยไปหาเมรุปราสาทล้านนา จากลำพูนมาราคาสองหมื่น ตั้งที่ลานวัดเลย ในวันเสาร์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบหก เวลาจุด มีไฟลูกหนูวิ่งแล้วเผาหมด มีสังกะสีล้อมศพไว้ เหลือแต่กระดูก แล้วนำไปลอยน้ำ ท่านสาธุชนทั้งหลาย อุตส่าห์สร้างแต่คุณงามความดี บุญกุศลติดตามตนไปได้เท่านั้น สมกับพระบาลีอ้างอิงว่า อสาธารณะ มันเยสัง อโจระหะระโน นิธิ กะยิราธะทีโร ปุญญานิโย นิธิ อนุคามิโก ขึ้นชื่อว่าขุมทรัพย์ คือบุญนี้เป็นของไม่สาธารณะทั่วไปแก่ชนเหล่าอื่น โจรก็มาแย่งเอาไปไม่ได้ ผู้มีปัญญาควรกระทำบุญญานิธิไว้ อันจะเป็นของติดตามตนไปได้ในภพหน้า เหมือนคุณนายผ่องศรีชาตะสุพล ได้สร้างบุญญานิธิและคุณงามความดีไว้มาก อย่างอื่นก็นำเอาไปไม่ได้ นอกเหนือจากบุญกุศลเท่านั้น ที่จบลงไปแล้วนั้น เป็นเรื่องเล่ากฎแห่งกรรมธรรมปฏิบัติของหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังช่องสุขใจที่ได้ฟัง ขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกทิวาราตรี